สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนะครับผมวันนี้พามาตามแนวทางแม่เนคนฝันแม่นนะครับผมฝันเป็นออกบอกถูกทั้งหมู่บ้านนะครับผมเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมแนวทางวันที่ 16 มีนาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับผม FC กดติดตามเอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางของทางช่องเนาะไปครับเดี๋ยวเราไปตามแนวทางของแม่นีนะครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่นีนะครับผมนะครับวันนี้ก็จะมาตามแนวทางความฝันของคุณแม่เนาะ
ใช่
นะครับผม ก็วันนี้เดินทางมาที่บ้านคุณแม่นะครับผม ครับก็เลยมาถามคุณแม่คุณแม่นี่ฝันว่ายังไงครับของวันนี้
ฝันว่าเป็นคนพ่อแก่ๆแล้วฝันว่าพ่อน่ะแกดักเน่เน่เน่มันก็พ่อ
ครับ
มันก็พ่อน่ะแกเสียแล้วปีแล้วพ่อแกอายุ73 ปีพ่ออายุ73แต่ว่า ไอ้บ้านเลขที่แกน่ะ7พ่อ73ฉันว่าจะลองซื้อ773จะลองเสี่ยงโชคดูฉันน่ะว่ากันนี่
อื มครับ
เอง
อัน นั่นนี่เพิ่งเห็นแม่นี่เพิ่งฝันตอนไหนครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ฝันล่าสุดเลย
ใช่ฝันเมื่อคืนฝันเราก็ลุกเข้าไปดูตาเรื่องกันว่าเป็นอะไรก็เลยเข้าไปก็เลยนั่งกินหมากฝันไม่ตอนจีจักประมาณตี
อืม
4ตี 3นี่แหละ
ครับ
มันฝันตอนนั้นแหละฝันเมื่อคืนนี่น่ะก็ยังมาเล่าบอกต่ออยู่นั่งจะมาคุยกันก็ต่ออยู่
ครับ
มีใครฝันยังเพาะจักทีดอก ฝันยังเพาะทีหนึ่งตั้งแต่นานตั้งแต่มาอยู่นี่ใหม่ๆยกคอกงัว
ครับ
ฝันว่าเพาะขึ้นช้าง แต่นั่งพูดตรงนี้ก็จะต่อตรงนี้แหละฝันว่าเพาะขึ้นช้าง
ครับ
อ้าวเพาะกูทำไมมาขึ้นช้างก็จะเพาะทำไมไม่ลงวะที่มาออก91น่ะ
อ๋อ
เพราะอีแถวได้100ฉันได้50 บาทนี่ฝันนี่ปล่อยกันฝันนี่ไม่เกินนี่น่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
จังหวะงึดใจ
อืม
ออก91ตอนนั้นเพราะอีแถวได้100ฉันได้50 บาท ฝันเห็นสองทีขนาดเดียวเพาะน่ะถ้าเพาะหายโชคฉันไอ้น้องอยากพูดกันมาเช้านี่น่ะเพาะหายโชคกูละว่า
อ๋อ ครับ ครับ
ฉันเพาะสองทีขนาดนี้เลยเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
เออก็ยากไม่เคยฝันเห็นเพาะดอกพ่อเอ้ยจะเลยว่าพ่อเอ้ยให้โชคกันเด้อฉันอยากจุนจินนะพ่อเอ้ยลูกมาก็เลยว่าบ้านเลขที่พ่อน่ะ7พ่อ73เลยว่ากูจะซื้อ773ว่างี้ฉันคิดแต่นั้นฉันฝันพ่อสองทีงวดก่อนฉันก็ถูก50 บาทเด19น่ะ
โอ้ ครับ ครับ
วันนี้เคยฝันเห็นพ่อดอก
อืมแต่
นึกดึกมาเช้าน่ะฝันเราก็เลยบอกต่อ อันก็เลยเราบอกต่อ เคยฝันเห็นพ่อเด็กพ่อกันนุ่งสโรงเนาะ นุ่งสโรงแดงจ้อยแล้วก็ใส่เสื้อคอเฮงแบบคอกลุ่มตะโกนน่ะ
อ๋อ ครับ
แกก็นอนเคียงกันอันนี้เพาะกันเรียวก็ฉันนอนเคียงกันบ้านหลังเก่าฉันว่ามาแท้ไม่ตัวไหนก็มาแต่แท้ละงวดนี้
อืม
อื
ค่ะ
ลงมาแต่แท้ไม่ตัวไหนก็ตัวไหนแหละ
ม ครับผม
ฉันว่ามาแต่แท้ ฝัน
บ้าน
เพราะว่าฝันเห็นเพิ่นยามใดนี่ถูกเลขยามนั้นแม่นบ่ค่ะ
นี่เองเมื่อก่อนก็ฝันอย่างวันนี้ ลูกชายก็เขาก็มาขายเบอร์อีปุยมาขายเบอร์
ค่ะ
นานเนี่ยแกก็ได้ยินอยู่บ้านแกฉันนั่งจ้าตัวตรงนี้แหละ น่าจะว่าซื้อ91ก็จะแกก็ได้100ฉันก็ได้ตอนนั้นเขาไม่อั้นเนาะฉันก็ได้
ครับ
อืม
50 บาทฉันก็ได้3,500เขาก็ยังไปลาบอกแกใช้อยู่
ครับ
เอาถูกฝันว่าท้องทีวันนี้ฉันว่าฉันถูกเลยแท้
อ๋อ ครับ
แล้วว่าจะตื้อเท่านั้นแหละ
อืมตัวใดกับตัวใดคะแม่
อืม
7บ้านเลขที่แก 7อายุแม่อายุเพาะนั่น73
ค่ะ อืม
อ๋อก็เลยตีเป็น773
7 7 7 3
อืมครับ
นั่นก็คือเท่านี้แหละ
ครับ
นั่นคือท้องตัวเท่านี้แหละผมคือแล้วตัวดอก
อัน เดี๋ยวอายุตอนที่คุณพ่อเสียนี่อายุเท่าไหร่ครับ
73
อ๋ออายุตอนเสียก็73
จ้ะตายแก
อ๋อ
อายุตอนตายได้73นี่
อ๋อครับ
อืม
อ๋ออายุตอนที่ตายอายุ73
73หมู่7
อืม
ฉันจะเตือนนี่แหละเท่านี้
แล้ว แล้วอันงวดที่ว่ามันออก91นี่อัน
เพราะกินช้าง
ก็เลยตี
ตี91เนก็ 1ช้างก็9
อืม อืมครับ โอ้
ว่า91แต่ชุด91นะถูก50 บาทเอง
ครับ
สุกี้ปุ๋ย30สุกี้อาบ
ครับ
อืม
20เพราะขึ้นช้างเพราะ ขึ้นช้างกันมันที่โต๊ะแกก็ขึ้นช้างไปจะออกลิฟต์ช้างก็อ้วนใหญ่
ครับ
พอแกก็นั่งบัวไปกับไปจะออกลิฟต์เลยว่าช้างก็9นี่ก็1 ฉันก็เลยซื้อ
อื ม
งวดที่มันออก91เนาะค่ะ
นี่ไอ้คนที่91น่ะฝันตอนเช้าอย่างนี้เอง
ค่ะโอ้ จ้ะ
ฝันแล้วก็ลุกมากินหมากเตรียมมาร้อนกินหมาก นี่มาฝันให้พออีกแล้วมันขึ้นหน้าบอกตัวแต่เช้ามืด
อืม
น้าเลยมันเคยฝันฝันเนี่ยฝันว่า
ครับ
แกก็นุ่งสรงแกก็นั่งยิ้มกระเตอะกระเตือนแล้วแกก็มึงนอนตะเพาะวะนอนตะเพาะวะ
อืม
นี่ก็เพาะนี่ก็ฉัน
ครับ
เลยจะตื่นนี่แหละ คือแต่แท้ มาตามก็100ไอ้หนึ่ง
อืม
50 คูณ 50ไปแล้ว
อืมครับ
ค่ะ
พี่ถูกก็ไม่รู้แหละ
ตัวเดียวส่ำเนาะแม่
อืม
เนี่ยถ้าตัวเอง
ครับ
อืม
แล้วก็ลุกหนักกระตัดนอกแกก็รู้แต่เรื่องถ้ามาตอนแต่เรื่องมีกี่เอง มาถึงก็มาดูทั้งแล้วก็มาพอดีแกมา
ครับ
อันงวดที่แล้วนี่คุณแม่ได้บ่ค่ะถูกบ่จ้ะงวดที่แล้ว
ยังไม่ฝัน
อ๋องวดที่แล้ว
โอ้งวดที่แล้วบ่ได้ซื้อ
แม่ซื้อดอกไม่ได้ฝัน
ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่างวดนี้ฝัน
วันนี้ซื้อ วันซื้อแต่แท้งวดนี่ไอ้
อืม
อืม
773นี่ซื้อแต่แท้
ค่ะ
บางทีเอา50คูณ50อะจักอันนี้มันก็ไม่รู้นะ
อืม เพราะว่าความหมายที่คุณแม่จะซื้อเพราะว่าฝันเห็นพ่อแล้วมันเคยออกเนาะ
ใช่
ครับ
ออก91น่ะ
อืม
นานแล้ว
ครับ
ค่ะ
จำได้อยู่ครับ91ที่มันออกล่างเนาะ
ขนาด ใช่
ครับ
มา
91
มายามใดถูกเลขยามนั้นเนาะ
เนี่ยฝันนี้พอถูกเอง
อืม ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่นานเลยตั้งแต่ออก91เพิ่งเห็นฝันนั้นไม่คืนนี่น่ะ
อืมครับ
ไม่เคยฝันสักทีมาเลย
ครับ
ก็เลยว่าเพราะฉันถูกด้วยเพราะ ฉันจะทำบุญให้ ฉันกำลังพูดแต่ฉันน่ะนะ
ค่ะ จ้ะ
ครับ
พูดเองประดอกตามภาษาเองประดอก
ครับ
แต่ถูกทำบุญจริง
ครับ
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ
ๆถูกทำบุญจริง ใช่ แกก็นั่งยิ้มกระเตอะกระเตินกระดุงสรุยะเพราะกูนี่ก็ตายแล้วทำไมแกมานั่งยิ้มอย่างนี้เนาะวะ
อืม
เน่เน่จ้านอนตะเพาะก็นอนแข่งกันตะเพาะนี่เอง
อืม
ก็เลยว่าโอ้กูฝันเลยนี่วะเลยแต่ตอบว่าลูกอะไรเบิ่งแล้ววะให้ถูกเบอร์ก่อนเด้อนางพูดตรงกระท่อมเนี่ยที่ซื้อเขาให้กินดอกจะทำบุญให้
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็นั่งพูดอยู่ ฝันตั้งแต่เนี่ยมันเคยฝันสักที
อืม ครับ
มันเคยฝัน
อันนี้แม่เนจะตีเป็น173ได้ไหมเพราะว่าเพิ่นเสียตอนอายุ73เนาะ
ได้ ใช่
แล้วนี่แม่เนก็ตีเป็น1ก็ได้เด้เนาะเพราะเนเนาะเออ
เนคนหนึ่งก็เนคนหนึ่ง
มันอาจจะมาเหมือนงวดก่อนก็ได้ที่ว่า91เนี่ยเนาะ
ใช่
อืม
เนคนหนึ่ง
งั้นก็173แล้วก็เอ้ย773แล้วก็เป็น173เลยเนาะกันไว้เนาะ
ใช่ เออเจ็ดไหวตัวนาง
ครับเพราะว่าอัน 7กับ1มันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
อืมกันไว้
เออ
ครับ
ฉันก็จะที่เนด้านนั่นแหละ ฉันก็จะเอาได้แหละ 1173เนี่ย
อืมครับเพราะมันเคยออกเนาะ
ใช่ เอาสองตัวสามตัวเท่านี้แหละสครับมันก็ไปเข้ามาตรงนี้
ครับให้
ค่ะ
FC เขาตัดเลนเอาเนาะเป็น77แล้วก็73 งี้เนาะ
ใช่ ให้เขาทับเอาเองเขา
อืมครับ
แต่ฉันฝันแน่นอนแต่ฝันเพราะฉันแน่นอนนะ
ครับ
อันนี้เพราะฉันไม่วางออกอะไรฝันฉันอย่าลม โอ้90
อืมครับ
เดี๋ยวมา90มีเด้90มีเด้
ครับ
ที่นี่ก็ ฉันนอนตรงนี้ที่นี่ยายลอมน่ะฉันอยากตาพร้อมตาพร้อม แม่ฉันน่ะตายเด้วะกันนี่ยายลอมน่ะตายเด้วะมึงทำไมวะฉันฝันฉันยายลอมตายวะฉันก็ได้20 บาท90น่ะ
อืมครับ
ฝันให้บ้านแม่น่ะฉันถูกมีโชคถูกทีเด้
อาครับ
ฉันไม่เคยฝันแต่เดือนมาออก90นะ
ครับ
อืม
ยายลอมตายยายลอมก็90พอดี
ครับ
ค่ะ
เออ
อ๋อส่วนใหญ่ถ้าเมเนฝันนี่จะออกอายุของคนที่เสีย
ใช่ยาย
อ๋อ
ลอมก็ 90ก็ตั้งได้20
ครับ
บาท
ครับ
แล้วบอกตาพรมว่าตาแม่มึงตายแล้วเด้ก็ตายเองอยู่บ้านน่ะ แม่ก็นอนไม่ใช่บ้านหลังนี้นะหลังเก่านะ
ครับ
แม่แกก็ตายก็อายุ90ก็เลยซื้อ
อืมครับ
9009ฉันถูกบ้านแม่สองทีเด้เพราะที่หนึ่งกับแม่ที่
ครับ
อืม
หนึ่งแต่งวดฉันจะซื้อตัวละ50
อืม
ค่ะ
ครับ
ฉันซื้อแต่แท้ตัวละ
คือฝันนี่ก็แม่นเนาะ
ยังวะ
ก็ถูกมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ยังวะถ้าไม่ฟันให้แม่ฉันไม่ซื้อดอก
อืม
อืมคันงวดใดบ่ฝันก็สิบ่ซื้อเลยค่ะ
อ๋อ
นี่จังหวัดฉันซื้อแท้
ครับ
อืม
ที่เบิกสูงอยู่ซื้อเขาให้เซ็นเด้
ค่ะ
ครับ
คือเลขดังเลขดังจั่งซี้แม่ก็บ่เอาเลยเอาแต่ความฝันเจ้าของเนาะ
ใช่
อืม
ตรงฟันตะของ
คือ งวดใดเราบ่ฝันก็แสดงว่าบ่มีโชคเนาะ
มัน มีโชค
ก็คุณแม่ก็สิบ่ดึงไว้เนาะค่ะ
อืม ครับ
อืม
บางฟันที่แม่เราบอกเขาพอบาน
ค่ะ
เขาก็ถูกกันหลายคนเนี่ยคนละ9 บาท10 บาทแต่เรื่องแกก็
อืม
อ๋อ
ถูก20 บาท
ครับ
ก็เอาหัวไปล่าม
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องถามว่าเยนี่ซื้อเบอร์แม่วันซื้อเองวะแกซื้อไอ้วะซื้อ90วะฉันฝันเห็นแม่
อืม
อืม
มาแม่ตาย
ครับ
ก็ออกอายุแกพอดี
เออ
ค่ะ
อายุแก
ครับ
90แม่แกตาย90แล้ว
ครับ
ฝันแม่นเนาะแต่ว่าอาจจะบ่ได้ฝันทุกงวดเนาะแม่
เนี่ยหรอ ใช่เพิ่งจะฝันไม่ตอนที่แจ้งแจ้งเนี่ย
อืม ค่ะ
พอฉันฝันฉันก็ลุกมาฉันก็มาเสียดน้ำร้อนแล้วต่อแกก็ไปรถพักฉันเขาอยากกันตรงนี้เซลซะแกก็เลยไปบันตะรึงฉันไปทำข่าวฉันยังไม่ได้ขึ้นทอมฉันก็มาแกมานี่
อืม
อืมครับ
ฉัน
มาถูกงวดพอดีเนาะค่ะ
เออมาถึงจังหวะพอดีเลย
<laughs> แต่ว่าฉันซื้ออยู่แล้ว
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
แล้วจะให้เขาซับเอา
ครับ
ค่ะ
ถ้าฝันบันแม่ฉันจะไม่ค่อยพลาดหรอกแม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ต้องออกกันได้
ครับ ครับผม อันนี้ก็อายุตอนที่คุณพ่อเสียไปแล้วก็73เนาะ
73บ้านเลขที่7
อืมเอาละทีนี้ ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่ 7
จั่งใดก็
ครับงั้นก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณแม่นะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ้านเลขที่
นะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่เนนะครับผมประจำงวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับผม 2567 นะครับผมแนวทางของคุณแม่นะครับผมฝันเป็นออกนะครับผมฝันตัวไหนออกตัวนั้นนะครับผม ครับวันนี้ก็ฝันเห็นคุณพ่อนะครับผมที่เสียไปแล้วมาบอกนะครับผมแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับผม ไปรอลุ้นกันวันที่ 16 นะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมตัดเล่นใน 3 ตัวนะครับผม 773 173 นะครับผมให้ตัดเล่นเอานะครับ FC ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ